สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันนะคะกับเอิร์น เอส พี นะคะ วันนี้เอิร์นอยู่ที่เดิมเลยนะคะเสรีไทย เจ็ดสิบ ขงเบ้งนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถมือสองในช่วงนี้ไว้ใช้งานอยู่นะคะ รับรองเลยนะคะว่าดูในช่องเอิร์นและมาดูรถที่นี่ก่อนนะคะ เพราะว่ามีรถให้เลือกเยอะมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะเอิร์นจะพาทุกคนมาดูตัวรถนะคะคันด้านหลังเลยนะคันนี้นะคะเป็นตัวรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง TOYOTA FORTUNER นะคะ สองจุดสี่ วี ค่ะเพื่อนสองล้อนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ได้รถสีขาวมุกแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะตัวรถคันนี้สภาพสวยมากนะคะ และที่สำคัญกว่านั้นรถคันนี้เป็นรถบริษัทนั่นเอง ตัวนี้นะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวมาเช็คระยะมาตลอดต่อเนื่องแน่นอนนะคะ เลขไมล์ของคันนี้เพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาพร้อมราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวเอิญจะพามาดูนะคะ body ภายนอกภายในตัวรถกันเลย สำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกระจังด้านหน้านะคะ ที่จะได้เป็นแบบโครเมียม มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยเลย ออกต่างจังหวัดได้สบายเลยนะคะ เพราะว่ามีตัวตัดหมอกมาให้แล้วนะ นี่ ซุ้มล้อนะคะเป็นสีดำมาพร้อมกับตัวยางนะคะเป็นยางของโตโยที่สำคัญได้แต่งแม็กมาให้นะคะ แต่งแม็กมาให้ถั่วน็อตนะคะหกรูแบบนี้เลยนะ นี่ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ ถัดมาด้านบนเลยนะคะคันนี้มีไฟเลี้ยวนะคะ เปิดใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ หรือว่าจะเปิดใช้งาน หนึ่ง ปีเลยก็ได้นะคะ ฮะถ่านไม่หมดนะคะคันนี้อ่ะคันนี้นะคะก็ที่รีดน้ำฝนสวยๆนะคะ พร้อมกับตัวฟิล์มนะคะ ติดมาให้รอบคันคิ้วกันศาสตร์ก็มีมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เขียนหนาหน่อยนะคะ คิ้วอ่ะคันนี้มีในส่วนของตัวเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ที่จับแผงประตูเป็นแบบโครเมียมนั่นเอง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ ด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ เรียงกันสวยๆ ฝาครอบไม่แตกไม่ร้าวนะคะคันนี้สวยๆเลย ลาดนะคะ โครเมียมลาดยาวให้นะคะ รอบคันเลยนะคะ ตัวไร้ฝ้ามีสปอยเลอร์หลังมาให้นะคะ ไฟเบรกดวงที่สามที่ปัดน้ำฝนนะคะ พร้อมกับตัวกล้องนะคะ มองด้านหลังโลโก้ Fortuner ก็อยู่ครบแบบนี้เลย สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูกัน คันนี้นะคะเป็นแบบไฟฟ้าด้วย กดปุ๊บนะคะ เปิดปั๊บเลยนะคะสำหรับคันนี้ นี่ภายในนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวรถภายในนะคะ มาพร้อมกับตัวเบาะนะคะ ได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ภายในตัวรถกว้างๆเจ็ดที่นั่งแบบนี้เลยนะคะ มีแอร์บนเพดานมาให้ครบทุกจุดเลยนะ ในส่วนของตัวรถมีพรมนะคะ ปูมาให้ด้วย อ่าจำไม่ได้แล้วว่าเรียกว่าอะไรนะคะ อ่าช่างมันเถอะ คันนี้นะคะประตูปิดเป็นไฟฟ้าด้วยนะคะนี่ประตูปิดไฟฟ้ามีตัวแบบว่ากันในนี่ด้วยนะกันในนี่ด้วยนะนี่สวยๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดในส่วนของภายในด้านหลังให้ดูกันนี่ภายในตัวรถนะคะกว้างๆแบบนี้เลยตัวเบาะเลื่อนปรับได้ด้วยนะคะเดี๋ยวลองเลื่อนให้ดู มันต้องออกแรงเยอะนิดนึงนะคะแต่ว่ามันปรับได้นะนี่มี power outlet ด้วยนะคะที่ชาร์จแบตมีที่แขวนของนะคะกระเป๋าจิงโจ้มีมาให้เรียบร้อยเลยเพดานด้านบนก็มีไฟนะคะให้ด้วยเป็น แอล อี ดี นะคะแล้วก็มีแอร์นะคะด้านหลังแบบนี้เลยสวยๆเลยนะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะคะ นี่คันนี้นะคะบอกเลยว่าดูดีมากๆเบาะหนังปรับไฟฟ้าคนขับนะคะแต่ว่าฝั่งคนนั่งจะยังไม่ใช่ไฟฟ้าจะยังเป็นแมนนวลอยู่นะภายในตัวรถนะคะเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูกันอย่าเบรกนะคะ Engine Start ได้เลย สำหรับคันนี้นะคะมีในส่วนของตัว shift ด้วย
Paddle Shift
Paddle Shift นะคะคันนี้แล้วก็มาพร้อมกับตัวเลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน กิโลนะคะพวงมาลัยนะคะเป็นแบบ power ไม่ช้ำเลยมีลายไม้คาดนะคะ multifunction ทั้งสองฝั่งนะคะถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีมาให้แล้วนี่แอร์ปรับออโต้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัวจอนะคะคันนี้ก็มีกล้องนะคะมองด้านหลังช่วยในการถอยได้ดีมากๆเลย ตัวกันลื่น Eco นะคะแล้วก็โหมด power นะคะมีมาให้แล้วด้วยสวยๆเลยนะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่ารถสตาร์ทอยู่นะสำหรับคันนี้นะคะเครื่อง สองพันสี่ นะคะขับเคลื่อนสองล้อนะคะมาพร้อมเครื่องเดิมๆแบบนี้เลยตัวเครื่องไม่สั่นนะคะที่สำคัญตัวเครื่องแห้งสนิทเลขเพจอยู่ครบนะคะโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพร้อมกับหัวน็อตนะคะไม่มีไขไม่มีถอดเลยนี่โลโก้โตโยต้าอยู่ครบเลยนะคะสำหรับตัวรถนะคะฝากระโปรงห้องเครื่องถือว่าสวยกริบแบบนี้เลยนะคันนี้นะคะน่าจับจองมากๆเลยนะคะเพราะว่าเป็นรถที่หายากด้วยนะคะแล้วก็ราคาดีมากนี่ อ่ะสำหรับลูกค้านะคะท่านใดที่กำลังหารถครอบครัวนะคะเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานในช่วงนี้อยู่นะคะต้องแนะนำสำหรับตัว Toyota Fortuner คันนี้เลยนะคะเอาไปทำมาหากินก็ได้นะคะเอาไปขนเงินขนทองก็ได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะจัดไฟแนนซ์นะคะได้เต็มจัดได้ล้นเลยนะคะสำหรับตัวรถราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะสนใจคันนี้สามารถสอบถามรายละเอียดกับเอิญเพิ่มเติมได้นะคะผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยสามารถ add ไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะจะมาอัปเดตตัวรถนะคะให้กับทุกคนได้รับชมอีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ